ไม่ละอย่างนี้ไม่แล้ว หนังวัวกับหนังควาย อันนี้เป็นหนังที่ซื้อมา
เอ็ม
ก่อนจะย่าง
ลงเลยปิดเลย เอามาเอามาทำเมนูอะไรอ่ะ
อันนี้เอามาย่างไฟ
เอาทำเมนูอะไรอ่ะ จีจีจี
อันนี้คือขั้นตอน
เดี๋ยวอย่าทายอย่าทาย
ขั้นตอนแรก อ่ะ ย่างไม่ทันใจครับตอนนี้ย่างไม่ทันใจ
ต้องจีเลยครับต้องจีเลย
เผาแล้ว อันนี้เป็นขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่หนึ่งในการทำหนังควาย แล้วก็หนังวัว อันนี้ก่อนย่าง อันนี้คือหลังจากที่เผาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทุบนะครับ
จี่หนังควาย
หลังจากย่างเสร็จแล้วก็
ทุบ
ไอ้สองแก้ว
นี่ยังไม่ได้
นำมา กระบวนการที่สองเอามาทุบ
นี่นี่ยังไม่ได้ต้องผ่าเพราะว่าเป็นขนอยู่
ต้องไปย่างใหม่ ขั้นตอนที่สองทุบ เอาเอาเอา
หนังไม่โตก็ระวังนะตีก็หน้าปาก
ทุบทั้งหมด
เดี๋ยวเสื้ออะไรหลาไหมก็ตกเลย ให้มามันจัง
อยู่นี่
กำลังยิบมา อันนี้คือ อันที่ใช้ได้แล้ว
เดี๋ยวต้องแช่น้ำต่อครับ
อันที่ย่างแล้วก็ทุบ ย่างแล้วก็ทุบจนใช้ได้แล้ว
เผาเผาไปแล้วเผา
เผาเสร็จแล้วก็ทุบ
อืม
ต่อไปก็ไปแช่น้ำ
ครับ เดี๋ยวก่อนต้ม ขาว
ทุบเสร็จแล้วก็เอามา ล้างน้ำ
อืม แช่มันพอง
ล้างน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปแช่ไว้
อืมแล้วก็เตรียมต้มให้มันพองก่อน
แช่ไว้กี่นาที
แช่ไว้สักพัก
ชั่วโมง
ประมาณชั่วโมง ต้องขูด
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายตอนขูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อน แช่มันพองแล้วก็มาหั่น เดี๋ยวขูด
อันนี้หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วก็เอามาขูด
จะลวก
ขั้นตอนที่
พูดจนแหล่เสื้อปอกกลัวก่อน
ลวกเสร็จหวานที่มันครับ
สาม
เย็กมาแต่แรก
พูดแหล่เสื้อปอกกลัวก่อนเลยไปจังต้มรถนี่
เรื่องมาคนเดียวเลยแกคนกูเจ้าเลยหมอกเล่น
ไอ้หลังไว้
แต่แต่พูดช่วยมานั่งรับนั่งนั่ง
หลังจากที่ขูดเสร็จแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้น เพื่อจะทำการต้มต่อไป
ไอ้ของเพื่อน เรานั่งกันอยู่
หลังจาก
ปวดเนาะเลยท้าลำมีดเนาะครับ
เผาไฟแล้วก็ เอามาขูด
เนี่ยท้าลำมีดเนาะ
เรียบร้อย พร้อมที่จะต้ม
โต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 ไปด้วย
วัตถุดิบในการต้ม อันนี้อะไรนี่ ขาตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้อะไร
ตะไคร้
ตะไคร้ ก่อนต้มก็เตรียมหั่นตะไคร้
คนมองยังซ่อมได้ไหมก็
ได้นี่ได้แล้วตรงปั้นหมดแล้ว
หั่นตะไคร้แล้วก็
อ่านอคาออย
อันนี้อะไรนี่ขาอ่อน
วันนี้พี่อ้อยออกรถแล้ว
เติมน้ำ
ชุดสีแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาปรุง
เอาเลย
ใส่รากผักชีรากผักชี
ไปโบ ไปโบก็บ้าผมผมซื้อซื้อสด
อ่ะ เตรียมสด
ผลงานเลยนะครับบ๊อบ
อันนี้เตรียมไว้ใส่ไหม
สุดท้าย
ตัวดิบเตรียมพริก เตรียมพริก
สั่งจองไว้คนนี้เรื่องนี้
เตรียมพริกเตรียมพริกไว้
เจ็บกับยิงมาตั้งแต่คำนี้
ตำพริกแล้วก็มาใส่ไปในน้ำที่ต้มไว้
เอามาใช่นี้
ยังไม่เผ็ดพอต้องตำ เพื่อใส่เพิ่ม
น้อยมันได้
ใส่พริกเสร็จแล้วก็ใส่ มะขามเปียก ให้อะอะไรดิ มะขามเปียก
เดี๋ยวมันมันออก
ใส่มะขามเปียก ปริมาณตามความชอบใจ
รอ
ต้มต่อไปรอน้ำเดือด เสร็จแล้วต้มเดือดแล้วก็ปรุงด้วยอะไรนะ
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรส
ฝาเขียวแล้วก็
ฝาเขียว
น้ำมันหอยแล้วก็
น้ำมันหอย
ผงนัว น้ำตาล
ผงชูรสผงนัวน้ำตาล
เกลือ
เกลือ ปริมาณกะเอาเอง
เอาเองแล้วแต่ชอบรสชาติ
ไม่บอกสูตร
แล้วแต่บอกชาติ แล้วแต่ตามใจชอบ
แล้วแล้วใส่หนังวัวหนังควายตอนไหน
ตอนน้ำเดือดครับเนี่ยรอให้น้ำเดือด
เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็ใส่
รอให้เดือดก็
แล้วก็ต้มอีกกี่นาที
ต้มไปเรื่อยๆจนว่าเปื่อยครับ
ต้องไปเรื่อยๆจนเปื่อยเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนใส่ น้ำเดือดแล้วก็
เติม
ใส่หนังวัวและก็หนังควายลงไป
หนังกระเทียม
เริ่มมีกลิ่นหอม ต้มไปเรื่อยๆ ต้มไปสักสองชั่วโมง
ต้มจนเปื่อย
อันนี้หลังจากที่ต้มมาสักพักหนึ่งก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวไปลองชิมดู อันนี้สำหรับโรยหน้า ครับผักโรยหน้า
อ๋อ
ใส่ยัง และนี่ก็คือ ผลสำลิดเอ้ยผลลัพธ์ ที่เสร็จแล้ว ตัก ตักขึ้นมาสักชิ้นครับ ตักขึ้นมาสักชิ้น หนังวัวหรือหนังควายก็ไม่รู้ครับ รสชาติเป็นยังไงครับ อร่อย ไม่เหนียว ออกเหนียวเพราะว่ายังต้มไม่นาน อืม โอเคแค่นี้ครับเราไปกินแล้ว